สวัสดีครับ ผมก่อย กะเหรี่ยงนะครับ นี่ก็คือรายการกะเหรี่ยง ต้นแบบ Karen Idol EP ที่ 2 วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องราวดีๆ หรือว่าเรื่องราวที่น่าชื่นชมของบุคคลท่านหนึ่ง ที่มีความกตัญญูความรักแล้วก็ความอบอุ่นต่อครอบครัว นั่นก็คือคุณชม จากหมู่บ้านแม่อมลองตำบลบ่อสลีอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งหลังจากที่คุณชมได้ลงคลิปวิดีโอของตัวเองแล้วก็ครอบครัวลงบนโซเชียลมีเดียหลายๆคนเข้าไปดูแล้วรู้สึกชอบแล้วก็ตื้นตันใจ ดูแล้วคิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัว คิดถึงความอบอุ่น ความรัก รอยยิ้มแบบบ้านๆหลายคนบอกว่าดูแล้ววิดีโอนี้อธิบายได้หลายล้านคำแต่บางคนบอกว่าคำพูดหลายล้านคำไม่สามารถอธิบายความรู้สึก หลังจากที่ดูวิดีโอนี้ได้ เนื่องจากว่าวิดีโอนี้สื่อถึงความรู้สึกภายในที่ออกมาจากใจจริงๆ ไปชมพร้อมกันนะครับ
หากตอนกลางคืนลบเลือนไม่มีแสงจันทร์ และตอนกลางวันนั้นดวงตะวันหายไป โค้งขอบฟ้าเบื้องบน จะมัวมืดมนเพียงใด หรือจะยังสดใสเหมือนเคย ปล่อยมือให้ใบไม้ปลิวไปตามสายลม ให้ลมนำพาพัดลอยไปไกลแสนไกล แล้วใบไม้ใบเดิม จะลอยร่วงลงตรงไหน ฉันคงไม่มีทางได้รู้
นี้เรากับเจ้าชาย อาจไม่คล้ายกับคนในฝัน แต่ก็พร้อมร้อนหนาวแทนเธอได้เสมอ จะกุมมือเวลาร้องไห้ เช็ดน้ำตานี้ให้กับเธอ อยู่ปลอบใจไม่ยอมห่างไกลให้เธอได้รู้ รักแท้ยังมีอยู่จริง
ก็วิดีโอได้อธิบายทุกอย่างด้วยความรู้สึกของเราหลังจากที่ดูวิดีโอแล้วนะครับโดยเฉพาะผมเองซึ่งมาจากบนดอยมาดิ้นรนแล้วก็สู้ชีวิตในกรุงเทพ ดูวิดีโอนี้แล้วกินใจมาก ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่มาจากความทรงจำแล้วก็ความผูกพันที่เรามีมาตั้งแต่เด็กทำให้เราคิดถึงครอบครัวคิดถึงคนรอบข้าง แน่นอนช่วงนี้เราก็เป็นช่วงโควิดเราก็กลับบ้านไม่ได้ ก็ยิ่งดูวิดีโอนี้แล้วก็รู้สึกคิดถึงบ้านมากนะครับ ครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในวิดีโอนี้ก็สามารถเข้าไปดูวิดีโอของคุณชมเพิ่มเติมได้ที่ช่องทาง Facebook TikTok YouTube ได้นะครับ ขอฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์วิดีโอของคุณชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม